สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทพประส่งวันนี้วันที่ 10 เดือน 5 นะครับอันนี้จะเป็นงานคลิก 125 LED ตัว All New นะครับผม ที่ว่าจะเป็นอันนี้นะที่ว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ตัวใหม่ All New All New จะเป็นตัวนี้ที่ว่าโค้งๆถ้าเป็นตัวก่อนหน้ามันจะตรง ตรงนี้ตรงนะครับผมประมาณนั้นเนาะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้นานแล้วครับแล้วก็มาติดตั้ง เช้าวันอาทิตย์เทคก่อนส่ง นี่คร่าวๆครับ กลางนี่แหลมเบสมาแรง ปิดประตู ลูกค้ามารับรถแล้วครับผม